สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง adisorn sakonnakhon นะครับและเราอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่โสระพีศาลเจ้าแม่โสระดาองค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคาแม่ย่าประภาเกตนาคินนะครับ ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีนางรำประจำศาลนะครับก็จะเป็น พี่พิมพ์นะครับพี่พิมพ์สายฟ้านั่นเองนะครับวันนี้ก็มีการรำ ไม่แน่ใจว่ารำแก้บนหรือรำบวงสรวงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมลีลาการรำของพี่พิมพ์กันนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับมา พาครอบครัวมานะครับมาสักการะบูชาเป็นช่วงๆนะครับวันนี้ก็ไม่เงียบเหงานะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ ยังมีประชาชนแห่มาสักการะบูชาสถานที่แห่งนี้เช่นเคยนะครับ ขอโทษครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงจากพี่พิมพ์นะครับ พี่พิมพ์สายฟ้านะครับสวัสดีนะครับพี่พิมพ์ครับ ครับผม ห้ารอบแล้วนะครับวันนี้นะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับมา สักการะบูชาองค์ แม่ตะเคียนนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ประชาชนหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับ เพื่อมาสักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้นะครับ เรามาชมการร่ายรำของพี่พิมพ์กันต่อนะครับ แม่สวัสดีครับ บรรยากาศการไล่รำนะครับเราก็ตัดสลับมาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ ปางอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีองค์พระพรหมนะครับแล้วก็องค์พระนาคปกนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเป็น ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับอาจจะมืดๆหน่อยเดี๋ยวปรับ ความสว่าง ดูนะครับ
สาธุก่อนนะสาธุแล้วก็ขอนะลูกนะ สาธุแล้วก็ขอนะคะเนี่ยขอตรงนี้นี่ไง สาธุก่อนพี่ไม้สาธุก่อนครับ
ตัดสลับมาที่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ กำลังขอโชคขอลาภกันอยู่นะครับ ก็มีกลุ่ม เอฟ ซี นะครับ พากัน ขอโชคลาภอยู่นะครับ โดยมีผู้ปกครองแล้วก็มีเด็กๆมาด้วยนะครับ แล้วก็บางส่วนก็มีการเสี่ยงเซียมซีนะครับ ก็ขอให้สมหวังตามที่ได้บนบานศาลกล่าวบอกกล่าวองค์ แม่ตะเคียนโสระพีแม่ตะเคียนโสระดากันทุกคนนะครับ ท่านไหนที่บนไว้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการแสดงของพี่พิมพ์ก็จบไปแล้วนะครับ
พอจะยกแล้วหกยกแล้ว ครบแล้ว แต่จะเอาจนคุ้ม บ้าไม่ได้ให้ลำทั่วเด้เพราะว่าเอาตามแขกเออคือไม่ลำด้วยสะดอกเพิ่นมาไม่เป็น
เออลำเป็นยามคนมั่งคนก็เอ็ดยามคนขาด โอ้ยอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ตรงนี้เห็นไม่ค่อยถึงนะครับเดี๋ยวผมจะเดินย้อนไปที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
ไม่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 เพิ่นซีเรียส
ก็คือการสักการะบูชาองค์พ่อปู่ยศวรรณนาคานะครับแม่ย่าประภาเกตนาคินนะครับ ส่วนบรรยากาศด้านนอกนะครับด้านข้างศาลนะครับ นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับลอตเตอรี่นะครับ นะครับก็ประมาณห้าแผงนะครับอยู่กับลุงมนด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมานำเสนอนะครับเป็นบุญแก้วมงคลนะครับ หลากหลายนะครับท่านไหนที่มานะครับซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับ
เก้าสิบเก้าบาทครับถ่าย พับได้ ถ่ายได้นะครับถ่าย
นี่นะครับ หลากหลายนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการวัตถุมงคลนะครับนำกลับไปสักการะบูชานะครับ นี่ครับ
เป็นแก้วมงคลคุณนะครับ
ครับ
มีเบอร์โทรด้วยนะครับส่งออนไลน์ส่งทางไลน์ก็ได้จากเฟซก็ได้นะครับ
ครับผม ครับ ท่านไหนที่ชม แล้วก็อยากจะมาอุดหนุนนะครับหรือโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้นะครับ วัตถุมงคลด้านข้างศาลนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของวันนี้นะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่เข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับสวัสดีครับ